สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือ Agentic เอ ไอ หรือ เอ ไอ ที่เอ่อมันลงมือทำงานได้เองเลย
ค่ะ
ซึ่งหลายคนมองเป็นว่าเป็นขั้นต่อไปจาก Generative เอ ไอ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ตอนนี้ แล้วก็เอ่อเหมือนมันกำลังจะเปลี่ยนวิธีทำงานของเราไปเลยนะครับ วันนี้เราอ้างอิงข้อมูลหลักๆ จากบทวิเคราะห์ของ McKinsey นะครับ ชื่อ The Future of Work is Agentic
อืม
เป้าหมายก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าจริง ๆ แล้ว Agentic เอ ไอ เนี่ยมันคืออะไร มันต่างจากเดิมยังไง แล้วมันมีใช้จริงหรือยัง ภาพในอนาคตที่แบบเอ่อคนต้องทำงานกับ เอ ไอ agents พวกนี้มันจะเป็นยังไง ลองนึกภาพ org chart ที่มีทั้งคนทั้ง เอ ไอ อยู่ด้วยกันสิครับ
อืม
ฟังดูไม่ไกลตัวแล้วนะ งั้นเริ่มเลยนะครับ อะไรคือความต่างสำคัญของ เอ ไอ แบบนี้ครับ
ค่ะ ถ้า generative เอ ไอ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะทำงานตามคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ agentic เอ ไอ นี่คืออีก step เลยค่ะ มันรับรู้สภาพแวดล้อมรอบๆตัวมันได้ แล้วก็ตัดสินใจเองได้ว่าจะทำอะไร แล้วก็ลงมือทำแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่ทำไปได้ด้วย
อ๋อ
มีความเป็นอิสระในการทำงานสูงกว่าเดิมมากค่ะ อาจจะมองเป็นเหมือนเออบุคลากรดิจิทัลขององค์กรได้เลย
ฟังดูเป็นก้าวกระโดดที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ และตอนนี้เราเริ่มเห็นมันถูกเอาไปใช้จริง ๆ บ้างหรือยังครับในงานแบบไหนบ้าง
เริ่มมีให้เห็นแล้วค่ะ โดยเฉพาะในงานที่เอ่อขั้นตอนมันค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างพวกงานบริการไอทีช่วยตอบคำถาม แก้ปัญหาเบื้องต้น
อ๋อ พวก help desk
ใช่ค่ะ หรือการพัฒนาซอฟต์แวร์ การจัดการพวก ticket เวลามีลูกค้าร้องเรียนเข้ามา agent ก็รับเรื่อง ประเมิน ดึงข้อมูล แล้วก็อาจจะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้เลย หรืองาน เอช อาร์ อย่างการหาคนเนี่ยค่ะ มี agent ช่วยสกรีนเรซูเม่ให้คะแนนเบื้องต้น
จริงเหรอครับ
ค่ะ หรืออาจจะถึงขั้นติดต่อไปนัดสัมภาษณ์เลยก็ได้ บางทีก็มี agent ตัวกลาง คอยคุม agent ย่อยๆ อีกที แล้วก็มีการเอาไปใช้สร้างสถานการณ์จำลองในการฝึกอบรมก็มีค่ะ เช่น สร้างลูกค้าจำลองให้พนักงาน call center ได้ซ้อมตอบ
แล้วมีให้คะแนนด้วย
ใช่ค่ะ มีให้คะแนน มี feedback ให้เลย
โห พอพูดถึงเรื่องช่วยคัดคน นัดสัมภาษณ์ได้เนี่ย มันก็ไปถึงคำถามใหญ่เลยครับ เรื่องคน เหมือนมีรายงาน Microsoft บอกว่า ผู้บริหารส่วนหนึ่งก็มองว่าจะใช้ เอ ไอ ลดคน อีกส่วนก็มองว่าเสริมประสิทธิภาพ ตรงนี้จริง ๆ แล้วมันยังไงครับ
อืม เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรจะเลือกใช้ประโยชน์จากมันยังไง บางที่อาจจะมองเรื่องลดต้นทุน ลดคนในงานที่มันซ้ำๆเดิมๆ ที่ เอ ไอ ทำแทนได้ แต่อีกหลายที่เขาอาจจะมองเป็นโอกาสสร้างความแตกต่างมากกว่า เช่น เอ่อการให้บริการที่มันเฉพาะบุคคลมากๆ
อย่างเช่น
เช่น ผู้ช่วยวางแผนเที่ยวส่วนตัวแบบละเอียดสุดๆ ที่เมื่อก่อนอาจจะแพงมากทำในวงกว้างไม่ได้ แต่พอมี agent มาช่วยมันก็อาจจะทำได้ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วการจะสร้าง เอ ไอ agent ขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ย process มันเป็นยังไงครับ ใครทำบ้าง
เป็นกระบวนการที่ต้องร่วมมือกันหลายส่วนเลยค่ะ เริ่มจากฝั่งธุรกิจก่อน ต้องบอกให้ได้ว่าอยากได้อะไร เป้าหมายคืออะไร
ครับ
จากนั้นฝั่ง ไอ ที หรือทีม เอ ไอ ก็จะเข้ามาพัฒนา หรืออาจจะไปหาเทคโนโลยี agent ที่เหมาะสมมา แต่ส่วนที่สำคัญมากๆเลย ก็คือการปรับจูนหรือ tuning อะค่ะ
ปรับจูน
ค่ะ ต้องอาศัยคนที่รู้เรื่องกระบวนการทำงานนั้นจริง ๆ หรือ เอส เอ็ม อี Subject Matter Expert แล้วก็คนดูแลคอนเทนต์ข้อมูลต่างๆ ให้มันอัปเดต และแน่นอนคนที่ขาดไม่ได้คือ Prompt Engineer ที่จะมาสอนมาปรับแต่งให้ agent มันทำงานได้ฉลาดตรงตามที่เราต้องการ
ฟังดูต้องทำงานกันหลายทีมเลย แล้วทีนี้ความรับผิดชอบหลักๆ ในการดูแลเจ้า เอ ไอ Agents เนี่ย มันควรจะอยู่กับใครครับ ไอ ที เอช อาร์ หรือว่าฝั่งธุรกิจ
จริง ๆ ต้องมองว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันค่ะ ไอ ที อาจจะดูเรื่อง Infrastructure เรื่องเทคนิคต่างๆ แต่ความรู้เรื่องเนื้องาน เป้าหมายธุรกิจ อันนี้ต้องมาจากฝั่งธุรกิจ ส่วน เอช อาร์ นี่บทบาทสำคัญมากนะคะ ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง การ reskill พนักงานให้ทำงานกับ เอ ไอ ได้
อือหือ
แล้วก็ดูเรื่องการนำไปใช้ในภาพรวมขององค์กรเลย คือเรากำลังเข้าสู่ยุคที่ต้องคิดถึงบุคลากรทั้งที่เป็นคนจริง ๆ กับที่เป็น agent ควบคู่กันไปเลยค่ะ
เอามาใช้จริงได้เนี่ย มันต้องมีเรื่องความไว้ใจเข้ามาเกี่ยวแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นความท้าทายใหญ่เลย พนักงานที่เข้ามาใหม่อาจจะปรับตัวเร็วกว่า แต่พนักงานที่อยู่มานานมีประสบการณ์ เขาอาจจะรู้สึกเออไม่มั่นใจ มองว่ามันเป็นกล่องดำทำงานยังไงก็ไม่รู้
ก็เลยต้องมาเช็คซ้ำ
ใช่ค่ะ อาจจะเกิดการทำงานซ้ำซ้อนเพื่อตรวจงาน เอ ไอ อีกที ตรงเนี้ยผู้นำต้องเข้ามาช่วยสร้างความเชื่อมั่น เป็นตัวอย่างในการใช้งาน แล้วก็มีความท้าทายเรื่องเออการลงทุนด้วยว่ามันจะคุ้มค่ากับผลที่ได้หรือเปล่า มีความกลัวเหมือนกันว่าจะแบบลงทุนไปเยอะแต่ได้ผลกลับมานิดเดียว
พอการทำงานมันเปลี่ยนไปแบบนี้ ทักษะอะไรที่คนทำงานอย่างเราๆ ควรจะต้องรีบเสริมรีบมีครับ
บทบาท เอช อาร์ จะเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ต้องเข้าใจเรื่อง เอ ไอ มากขึ้นเยอะเลย ต้องเก่งเรื่อง reskilling พนักงาน เช่น อาจจะต้องเปลี่ยนวิศวกร support ให้มาเป็น prompt engineer ที่เก่งๆ
ครับ
แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือพวก soft skills ค่ะ อย่างความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy การสื่อสาร การบริหารการเปลี่ยนแปลง พวกนี้จะยิ่งสำคัญมาก เพราะเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ยังไงก็ทำได้ไม่ดีเท่าคน
มีคนพูดถึงแนวคิด Work Chart แทน Org Chart ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำพูดของ ซี อี โอ Shopify ที่บอกว่าก่อนจะขอคนเพิ่ม ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า เอ ไอ ทำงานนั้นไม่ได้จริงๆ
ค่ะค่ะ
แนวคิดนี้ก็ดูน่าสนใจ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้จริง ๆ มันต้องดูอะไรบ้างครับ
ก่อนจะใช้ Agentic เอ ไอ วงกว้างเนี่ย องค์กรต้องดูความพร้อมหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยี ข้อมูลต้องพร้อม แล้วก็ความกังวลเรื่องความปลอดภัย ความเสี่ยงต่างๆ เช่น เอ ไอ มันมีอคติจากข้อมูลที่เรียนรู้ไหม
อืม
หรือมันสร้างข้อมูลผิดๆขึ้นมาได้ไหม หรือให้ผลลัพธ์แปลกๆ ที่เราคาดไม่ถึง เรื่องต้นทุนก็สำคัญนะคะ แล้วก็ต้องออกแบบให้มันใช้ง่ายด้วย user experience ยู ไอ ต้องดี ไม่ซับซ้อนเกินไป
แล้วเรื่องเวลาล่ะครับ พอจะคาดการณ์ได้ไหมว่า อีกนานไหมกว่าเราจะได้เห็น เอ ไอ แบบนี้ใช้กันทั่วไปในองค์กรต่าง
ในบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ก็เริ่มใช้กันบ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นองค์กรทั่วไปก็น่าจะใช้เวลาอีกสักเออประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนค่ะ
ๆ เกือบเกือบสองปี
ค่ะ ถึงจะเริ่มเห็นการนำไปใช้ที่กว้างขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อม แล้วก็ความสบายใจของแต่ละองค์กรด้วยค่ะว่า จะปรับตัวเร็วแค่ไหน
ถ้ามองในมุมคนทำงานหรือน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานล่ะครับ เขาควรจะเตรียมตัวยังไงดี
การเรียนรู้เรื่อง prompt engineering ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เป็นทักษะใหม่ แต่สิ่งสำคัญมาก ๆ ก็คือการปรับทักษะหรือ reskill คนทำงานปัจจุบันนี้แหละค่ะ จุดแข็งของคนเราที่ เอ ไอ มันยังแทงไม่ได้ง่าย ๆ ก็คือทักษะทางสังคม ความเห็นอกเห็นใจ การสร้างความสัมพันธ์ค่ะ
ครับ
ขนาดคน Gen Z เองนะคะ เวลามีปัญหาซับซ้อนมาก ๆ เขาก็ยังอยากคุยกับคนอยู่ดี เพราะรู้สึกว่าเอ่อสถานการณ์ของฉันมันพิเศษนะ มันไม่เหมือนใคร
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
บางทีทักษะด้านความเข้าใจคน ความคิดสร้างสรรค์อาจจะมีค่ามาก ๆ เลยในอนาคตค่ะ
ฟังดูมีความท้าทาย แต่ก็มีโอกาสใหม่ ๆ อยู่เหมือนกัน มีมุมมองบวกๆอย่างอื่นอีกไหมครับสำหรับเรื่องนี้
มีแน่นอนค่ะ ดิฉันมองว่ามันเป็นโอกาสให้เราทำในสิ่งที่เอ่อไม่เคยทำได้มาก่อน เช่น การมอบประสบการณ์เฉพาะบุคคล หรือ personalization ให้ลูกค้าจำนวนมาก ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม หรือช่วยให้พนักงานได้ไปโฟกัสกับงานที่มันสร้างสรรค์ มีคุณค่ามากขึ้น ไม่ใช่งานซ้ำๆเดิมๆ มันอาจจะสร้างเส้นทางอาชีพใหม่ๆ ที่เน้นการทำงานร่วมกับคน เน้นความเข้าใจคนมากขึ้นก็ได้ค่ะ
สรุปได้ว่า Agentic เอ ไอ นี่กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเราจริง ๆ เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานดิจิทัลเลยนะครับ ซึ่งการจะทำงานกับเขาได้ดีเนี่ย ก็ต้องมีทั้งทักษะใหม่ กระบวนการทำงานที่เปลี่ยนไป แล้วก็มุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้นด้วย ถูกต้องเลยค่ะ และที่สำคัญคือต้องนำมาใช้อย่างเออรอบคอบนะคะ ให้มันสอดคล้องกับค่านิยมองค์กรด้วย เช่น ถ้าองค์กรเน้นเรื่องการร่วมมือกัน ก็ต้องดูว่า เอ ไอ จะมาช่วยเสริมตรงนี้ได้ยังไง หรือเรื่องความปลอดภัยทางจิตใจของพนักงาน บางทีอาจจะเริ่มจากการลองใช้เอเจนต์ช่วยงานภายในกันเองก่อน ให้พนักงานคุ้นเคย เห็นประโยชน์ก่อนจะขยายไปใช้กับลูกค้าภายนอกค่ะ
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ งั้นสุดท้ายนี้ผมอยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในวันที่ เอ ไอ agents มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทำงานเองได้ ประสานงานเองได้แล้วเนี่ย ความสามารถพิเศษอะไรของคนเรา ที่จะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในโลกการทำงานยุคใหม่นี้ แล้วองค์กรล่ะครับ จะส่งเสริมศักยภาพเหล่านี้ของคน ควบคู่ไปกับการพัฒนากำลังคนดิจิทัลของตัวเองได้ยังไงบ้าง น่าคิดนะครับ